พระพุทธเจ้า
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
เจ้า
เราพาทุกท่านไปดูสูตรคำนวณใหม่ประจำวันที่หนึ่งกันยานะครับ เป็นของบ้านเพื่อนนะครับ ชุดนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเข้าดีนะครับ ก็เลยเอามาฝากอีกคนนึงนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
จึงเล่าเรื่อง
ใช้ศูนย์นะครับ บวกสองบวกสองนะครับ ได้สี่นะครับ
เรื่อง หากต้อง
ได้ห้านะครับ
ฟัง เหตุการณ์
ศูนย์บวกเจ็ดบวกสองนะครับ ได้เก้า
พระพุทธเจ้าสัปโรนคร
นะครับ
เหตุ
แล้วก็ศูนย์
เหตุการณ์จึงไม่สว่าง
นะครับเลขที่เข้านะครับ
ก็เป็น
ห้ากับศูนย์นะครับ เข้าล่างนะครับ
แก่
ศูนย์บวกหกบวกแปดนะครับสิบสี่
จึงได้ทรงพระ ที่พระองค์
ได้สี่กับห้าอีกแล้วนะครับ
ครั้นพระพุทธเจ้าที่พระองค์
ศูนย์
ทรงทราบ
บวกห้า
บารมี
บวกสองนะครับ ก็จะได้เจ็ด
แห่งพระพุทธบารมี
นะครับแปด
ทำให้ไม่มีผู้ใดเคยพบเคย
เลขที่เข้านะครับห้าแปดนะครับ ออกแปดห้าล่างนะครับ แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ สิบนะครับ ก็จะได้ศูนย์ กับหนึ่ง
พระเทวทัต
แปดบวกห้าบวกสองนะครับ ได้สิบห้า
ทำความไม่เป็น
ได้ห้านะครับ
ครั้งที่หนึ่ง
ได้หก
บุรุษฝีมือในการ
เลขที่เข้านะครับหนึ่งกับห้านะครับ เข้าล่างนะครับ
นั้นครั้นเห็นพระผู้
หนึ่งบวกหนึ่ง
ก็เกิด
บวกสี่นะครับ ได้หก
ยืนเดินแข็งอยู่
แล้วก็เจ็ดนะครับ
ทรงเรียกให้พระเห็นว่า
หนึ่ง
ได้พบเป็นที่พระ
บวกห้าบวกสองนะครับ ได้แปด
พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอนุปุพพิกถาแก่
นะครับ ได้เก้า
จึงพระราชดวงตา
งวดนี้นะครับ เลขที่เข้านะครับหกกับเจ็ดนะครับ เข้าบรรทัดตัวเองนะครับ แล้วก็แปดกับเก้านะครับ
พระ
เข้า
ทราบว่า
ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ไปดูงวดต่อไปประจำวันที่หนึ่งกันยานะครับแปดบวกเจ็ดบวกหกนะครับยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่ง
นั้นว่าท่านจะเป็น
ได้สอง
พระผู้มีพระภาค
แปด
ครั้งที่สอง
บวกเก้าบวกสองนะครับสิบเก้าจะได้เก้ากับ
พระผู้มีพระภาคเสด็จจงกรมอยู่ณ
ศูนย์ นะครับ
ภิกษุทั้งหลาย
ก็จะได้หนึ่งสอง
พระเทวทัต
หนึ่งเก้านะครับ ขออภัยหนึ่งเก้า
ตถาคต จึงได้
สองเก้า
ที่นี้เพื่อจะคิดความ
หนึ่งศูนย์
พระผู้มีพระภาคจึง
สองศูนย์
ตรัสว่า
นะครับ
เมื่อได้
หรือใครจะ จัดหนึ่งสองกับเก้าศูนย์ตามนี้ก็ได้นะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่าน
ก็
โชคดีกับแนวทางของเรานะครับ พิจารณาดูด้วยครับ